เอาละครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม gtav ในเซิร์ฟเวอร์
เบอร์
Shadow Roleplay เหมือนเดิมครับผม เบอร์รองเท้าเหรอครับ
เบอร์โทรศัพท์ไอ้ส้นตีน
<laughs> โอเค ห้าเก้าสาม ขีดแปดสี่เจ็ดศูนย์
ไอ้หน้าส้นตีนเมมชื่อกูดีๆด้วยสัตว์
ไปไหนเข้าไปนะอ๋อผมไม่นั่นอยู่เมื่อกี้ ผมเชื่อดิ ดีค่ะ หกเจ็ดเจ็ด ผมสีค่าอะไรวะอ๋อค่าช่างค่าช่างนี่หว่าเออไม่เป็นไร ผมจะทำมาละโอเคอันนี้แล้วก็ new contact แล้วก็ หกเจ็ดเจ็ดขีดห้าหนึ่งสี่หก ถามว่าจำได้ไงก็บอกเลยว่าผมจดเอาครับ คุณ เข็มขัด เขาชื่อเบลนะผมชื่อเบล <laughs> เอาเขาโทรมาพอดีเหรอเมื่อกี้
Pele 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 pele.
ฮัลโหล
เฮ้ยสวัสดี
สวัสดีครับนี่ผมปะ
โหลไดยินมะเนี่ย
ฮัลโหลดีไหมครับฮัลโหล
ได้ยินได้ยิน ไหนอะนาย
โอเค นายอยู่ไหนครับเนี่ย คุณคุณเข็มขัด
เอ้ย เอ้ยเป็นเป็นมึงเป็นหมู่แล้วใช่ป่ะตอนเนี้ย
ใช่ครับคุณเข็มขัด
เออมึงจะแต่งชุดอะไรก็ได้
จริงเหรอครับเจอได้เลยเหรอ
ไม่ต้องเป็นตำรวจก็ได้แต่ต้องเป็นแนวแนวแบบกูเนี่ยเห็นป่ะ
ไม่ทำไมครับไป
มันเหมือนตำให้แม่งเหมือนตำรวจนอกเครื่องแบบอะ
ผมต้องเครื่องแบบเหรอ
เออให้
อย่างนี้ได้ไหมผมดูผมอย่างนี้ได้ไหม
ประมาณเนี้ยที่แม่งเป็น เอฟ ไอ บี แต่มึงต้องแขวนป้ายนะที่มันร้อยกว่า อย่างนี้ไม่ได้
อ่ะ พาผมไปพาผมไปไปแต่งตัวได้ไหม
ต้องเป็นต้องเป็นแนวสีดำมึงไม่มีตังค์ไอ้เหี้ยโดนล้างหมดตัวเงินอ่ะ
พาผมแต่งตัวได้ไหม ผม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 มีผมมีอยู่ไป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 
มีเท่าไหร่ มีเท่าไหร่
ผมจะไปแต่งรถ คันนี้คุณมีรถเหรอผมขอขึ้นรถคุณหน่อย
ไอสัตว์รถโซฟีด้วยคันเนี้ย
รถหมอโซฟีเหรอ
กูกูมีซัมติงกับเขาอยู่
เฮ้ยจริงจัง
กรุณาอย่าเสือก
แล้วแล้วแล้วหมอมิกอะ
ฮะ
หมอมิกอะ
อ๋อเลิกกันแล้ว
จริงเหรอว้าว
นี่รถของ ที่เขาแต่งคู่กับกับน้อง
เดี๋ยวพาผมไปนี่หน่อย
น้องเขา ไปเปลี่ยนชุดก่อนหรือไปไหน
ไปเป็นชุดก่อนครับ
เดี๋ยวกูบอกให้ไหนได้ไม่ได้
ได้
เนี่ยเป็นรถที่เขาให้เขาแต่งคู่กับน้องเขาแล้วเขาให้กูมา
เฮ้ยจริงเหรอ
มึงคิดว่ามีซัมติงแล้วล่ะ
เฮ้ย
ในรถกูมีปิ่นโตมึงอย่ายุ่งไอ้เหี้ยเงินทั้งตัวกูนะปิ่นโตแค่นั้นน่ะปิ่นโตเจ็ดอันเงินเงินนั่นน่ะเงินทั้งตัวกูส้นตีน
โอเค
บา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 นานา
ซื้อคันไหนดีครับ
เดี๋ยวกูแนะนำให้ที่
ทีเชิ้ตนี่สิบห้าเหมือนเดิมใช่ไหม
ทีเชิ้ตยังไงก็ได้ กูติดนำนำนำไอเนี่ย อีโมด อีโมดไบเดอร์อะ
เอ้ยผมผมใส่เสื้อเมื่อกี้แล้วแขวนป้ายได้ป่ะครับ
เสื้อเมื่อกี้ไม่ได้
เสื้อกี้ไม่ได้เหรอ
มันต้องเป็นแนวดำเดี๋ยวกู
อ๋อ
เดี๋ยวกูแก้แป๊บนึงให้แม่งเป็นไม่มีอะไร
สีดำนี้ได้ปะ
เดี๋ยวบอกแป๊บนึง
โอเคจ้า อันไหนที่เท่บ้างครับที่มันแบบดูดีอ่ะ
เดี๋ยวกูแนะนำ เอาข้างในไปเป็นไอ้เนี่ย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำอะไรกันอ่ะเฮ้ย
สวัสดีครับ
อ้าว เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ็กต้าเอ็กต้ายศมันไม่หายไอ้สัตว์กูดวงสวยจัดพวกเรา
วัดเอ้ย
<laughs>
ดวงสวยจัดเออเอ็กต้ากลุ่มพวกเราอ่ะเป็นปรปักษ์กับพวกอาสานะเว้ย
เฮ้ย
ไม่
ทำไมวะ
อาจิม
เป็นอะไรก็
มึง
เป็น
ทำไมอ่ะ
คืนดีกันแล้วเหรอ
เป็นอะไรกันอ่ะ
อาสาเรื่องเมื่อวานอ่ะ
คืนดีอะไร กูไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
มันเกิดอะไรขึ้นนะครับเออคุณจิมคุณจิมคุณจิม
เอ้ย
หืม
บอกเสื้อหน่อยว่าใส่เสื้อไหนดีครับ
ยศคุณยังอยู่ใช่ไหมคุณใส่
ผมยังอยู่
ยังอยู่
อะไรก็ใส่ไปเถอะ
ผมยังอยู่ เสื้อมันแบบนอกเครื่องแบบอ่ะเออดูดี
เอออะไรเมื่อกี้เออนั่นแหละ ถอดว่าคอด้วยไอ้เคียไม่งั้นแม่งบั๊ก
ได้ครับได้ครับ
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 ไอ้เหี้ยกู
อันนี้เป็นอะไรเดี๋ยวอันนี้เป็นอะไร
กูกูเลื่อนไอ้นี่ไม่ได้อ่ะ
Brain Country
กูเลื่อนสี่หกไม่ได้ไอ้เหี้ยถ้ากูกดสี่ถ้ากูกดเลขสี่มันจะเป็นอย่างเงี้ย
มึงเปิดน้ำล็อกหรือยังเปิดน้ำล็อกหรือยังเปิดน้ำล็อกหรือยัง
เออ
เออเออเออใช่ใช่
ไม่ถ้าไม่เว้ยถ้ากูกดมันจะมีอีโมดขึ้นมาเว้ยอย่างเงี้ย
ยังไงอะ
ใช่แบบเป็นใส่เสื้อตำรวจแบบไม่ต้องใส่ชุดตำรวจอะนึกออกไหมครับ
ไม่คุณจะไปเป็นนอกเครื่องแบบหรือไง
ใช่ครับนอกเครื่องแบบครับ
เนี่ยแนวผมก็ได้เนี่ยแนวอย่างเงี้ยไม่งั้นถือเป็นตำรวจอยู่
แนวเด็กโปกอะ
อ้าวไอ้เหี้ย
<laughs>
แนวเด็กหน่อยหอยสังอะ
อันไหนดีวะ
เอ้ยเอกต้าคุณคิดจริงๆเหรอว่าคนอย่างผมอ่ะจะจีบโซฟีติดอะฮะ
ใช
โอ้ยโซฟีเขาไม่กลับมาแล้ว
มึงนี่มั่น เออเขาไปนู่นแล้วคลาสสิกอ่ะ
ใช่เหรอ
ผมไม่รู้จัก
ใช่
ประเทศที่อะไรวะ
ผมไม่รู้จักนะ
คลาสสิกอะไรไม่รู้อ่ะคลาสสิกซิตี้อะไรสักอย่าง
ไงเขาแบบ
เออ
เขาไม่ได้ซื้อไงเขาเลยแบบมีรถเบืองไงเขาเลยให้คุณเลยดีกว่า
<laughs>
<laughs>
ไม่
ไอ้ยี่มึงมึงก็โง่ชิบหายเลย
ไม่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 จริงๆเขาเขาไม่อยากเขาไม่อยากคุยกับคนอย่างงี้วะ พูดเล่นเด้อ
พูดเล่นแต่โคตรแรงเลยผมว่าเจ็บนะเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ
<laughs> ไอ้เชี่ยเมื่อวานเมื่อวานอ่ะผมกับจิมอ่ะจะโดนเล่นแล้ว
<laughs>
<laughs> ดูเขาเล่นนะดูเขาเล่นดูเขาเล่น
เออไอ้เหี้ยเมื่อวานเมื่อวานจะโดนแล้วเกือบแล้ว
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลพวกเคียใส่ชุดลูกเสือแหละ
จริงเหรอใช่ไหมครับเกิดอะไรขึ้น
อืม จริง ใครพูดอะไรวะเมื่อกี้นี้
เราสามคนได้กลับมารวมทีมกันอีกครั้งหนึงครับ
แน่ไอ้เฮีย
ไม่ผมผมผมไม่รวมกับคนอย่างคุณอ่ะคุณมันทิ้งผมอ่ะ
คุณทิ้งใช่ไหมเออ
เดี๋ยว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 
เออคุณเฟชชี่อ่ะ
ทิ้ง
เดี๋ยว
ทิ้งเพื่อนอ่ะ
อ่ะ
ผมไม่ทิ้ง
เหรอ
เนี่ยเดี๋ยวกูจะใส่ชุดนี้เนี่ยเห็นว่าเห็นว่าเฮ้ยโค้ด
ใช่เนี่ยผมกลับมาแล้วเนี่ย ผมกลับมาหาคนแล้วนะเห็นไหมเนี่ย
ยังไงก็ได้แล้วแต่มึงเลยเฮียขี้เกียจบอก
ไม่ชุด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 ที่แบบเป็นที่แบบ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเหรอครับ อย่างเงี้ยเหรอ
เอออันนั้นเมื่อกี้ก็ได้แต่แขวนบัตรด้วยนะ
เนี่ยนะ
ใช่จิมดี
มันซื้อมาเท่าไหร่ไม่รู้สี่ล้านมั้ง
ทุกคนให้ผมผมมาดูนะดูดิ
เออที่ร้านที่ร้าน
ถอดเสื้อนอก นี่
ร้านก็เฮีย
ไงคุณผมไปฟิตมาเป็นไง
คุณเป็นตำรวจเหรอ
ผมฟิตมาเป็นไง
เป็นตำรวจเหรอฮะ
ผมไป อุ้ย
ไม่ดูชุดไว้เฉย
<laughs> เนี่ยผมผมไปฟิตเนสมาคุณรู้ไหมคุณผมดีขึ้นไหม คุณ เอ่อคุณคุณเข็มขัด
ๆเข็มขัดเหี้ยชื่อเบล
คุณคุณผมดีขึ้นไหม ผมไปฟิตเนสมาเป็นไง
แล้วตัวเองบอกตัวเองชื่อเข็มขัดอยู่เลยวีนพอไปไปมาเป็นชื่อบิวเลยสัตว์
กล้ามเป็นมัดมัด <laughs>
<laughs>
คุณคุณไม่หาไหมผมขอหาหน่อยผมจะผมจะตายละ เป็นตัวคุณเท่านี้เท่าไหร่
มา
ขอหน่อยครับ ขายผมได้ไหมร้อยสิบ
กูขายสี่ร้อยกูซื้อมาหกร้อยไอ้สัตว์
โอ้ยโห โอ้โหคุณทำไมคุณคุณขายแบบกลุ่มราคาอย่างเงี้ยครับ
อ่ะเดี๋ยวกูพาไปดูมึงขึ้นรถมา
คุณขอผมขอขอขออันหนึ่งก่อน
อ่าขอขึ้นมา
ผมผมผมให้สองร้อยได้ไหมสองร้อยสองร้อย
ไม่
แล้วสามร้อยสามร้อยสามร้อย
กูเอากูเอากูเอาสี่ร้อย
สามร้อยรู้จักกันนาน
สี่
เรียวนะนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
สี่
นิดหน่อย สามห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบอ่ะมึงขึ้นรถมาเดี๋ยวกูพาไปดูราคาจริงๆมานี่มานี่
มันขายกล่องราคาคุณผมขายผมซื้อมาสามร้อยเองตอนนั้นน่ะ
ไอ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 จิมไอจิมอยู่ไหนวะ
โอ้ ไม่รู้อยู่ร้านขายอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
มัน
เดี๋ยวพาไปดูไอ้สัตว์
ผมว่าไอ้เนี่ย
เอ้ยมึงรู้ระบบตลาดโลกยัง
ไอ้ตรงข้างข้างในตรงตลาดใช่ไหม
แล้วมึงเคยเปิดดูราคาของยัง
มันมีผมผมเห็นคนขายปูนด้วย
เออไอ้เหี้ยแม่งมีการช้าสดขายอยู่ด้วยหนึ่งใบ
โอ้โหมันขายมาหนึ่งใบ คือผมอยากไอ้เนี่ยครับ ผมไม่ใส่ป้ายได้ไหมไม่อยากใส่อ่ะ
ไม่อยากใส่แต่มึงต้องใส่อ่ะก็มึงอยากแต่งนอกเครื่องแบบอ่ะ
โอ้จบเลย
อ่ะมึงกดดูแล้วมึงดูปิ่นโตเขาขายแล้วเท่าไหร่
โอ้ คงราคาเกิน คือแบบผมไปซื้อมาตอนนั้นผมแบบสามร้อยบาทอะแบบผมไอเนี้ย ซื้อสิบแถมหนึ่ง
เอามาสามร้อยห้าสิบเอามาสามร้อยห้าสิบมึงยังไม่ให้ตังค์กูเลยสัตว์
โหคุณแค่นี้เองแบบรู้จักมานาน
ไอ้เหี้ยตังค์กูติดลบอยู่ส้นตีนตอนนี้ตังค์เป็นตังค์
เอาครับ
เฮ้ยมึงซื้อเหยื่อให้กูหน่อยดิเอามาสักสิบตัว
ผมผมผมมีอยู่
ไม่ซื้อให้กู
อืมแพง
ยี่สิบห้าดอลน่ะอันนั้นน่ะ ไออันสิบดอลเดี๋ยวแม่งขึ้นภาษีสี่สิบดอลไอ้เหี้ยแม่งขายถูกแต่แม่งขายแพงกว่าไอ้เหี้ยยี่สิบห้าดอลไอ้สามสิบดอลอีก
สัญญาว่าถ้าคุณได้ปุ๊บคุณจะต้องแบ่งเป็นตัวผม
ได้กูให้อันหนึ่ง
อันหนึ่ง
อืม
ไม่ได้คุณต้องให้ผมสองสามอัน
ก็ในรถกูเหลืออยู่ห้าอันมึงใจเหี้ย ตอนแรกกูมีเป็นร้อยเหี้ยไอ้เหี้ยหย่อยปล้น
<laughs> ผม ผมผม ผมผมซื้อให้ยี่สิบอันให้ผมกี่อันให้ผมกี่อัน
โอเค กูให้ กูให้สอง ยี่สิบอันมันเท่าไหร่อ่ะ
ห้าร้อย
thank you เพราะมันเพราะมึงซื้อให้ก็ตังก็เข้ากูอ่ะเพราะกูเป็นคนขายเองแหละ
ยี่สิบสี่ อ้าว
ขอบพระคุณที่ซื้อเหยื่อของเรา
คุณเอาตัวให้ผมหน่อยสองอัน
ไม่มึงมึงซื้อเหยื่อกูเองมึงซื้อเหยื่อให้กู
เร็ว เร็ว
thank you
เร็ว คุณ เอาของ <laughs> โคตรเลวคนอะไรโคตรเลว ตายแล้ว ดูทุกคนดิทุกคนดูดิน่าเกลียดเกินเห็นไหมน่าเกลียดเกิน ทำไมเงียบจังวะตำรวจกี่คนวะ ตำรวจแปดคนแต่ทำไมคนอื่นตำรวจแปด คน
ไอ้มั่งเพื่อน
ผมงอนคุณอยู่นะ
ไอ้น้องชาย
ผมงอนคุณอยู่
ก็เองซื้อเหยื่อพี่อะ
เมื่อคุณบอกจะเป็นตัวผม
เองซื้อเหยื่อพี่ไปตั้งยี่สิบอันนะ สี่ร้อยแปดสิบอ่ะ
ผมต้องการปิ่นโต
<laughs> ก็มึงซื้อเหยื่อ
แค่สองอันเอง
มึงซื้อเหยื่อมึงก็ไปทำปิ่นโตเองสิ
ผมไม่มีเบส
ไม่มีเบ็ด มึงก็เกี่ยวเอาสิ
คุณเร็วเอาปิ่นโตให้ผม
ไม่มึงมาสอนอกันเดี๋ยวกูให้
งั้นผมจะประกาศจับคุณนะ
มึงเอาสอนเอามึงมาสอนอเอามึงมาสอน
<laughs> งั้นผมวิ่งมาอยู่เนี่ยข้างหลังข้างหลังคุณนะ
มาเอาเอาเอามาเอามาเอา ในตัวมีหนึ่งอันเดี๋ยวเอาให้ใหม่
โอเคครับ คือผมกินกันเลย โอ้ยหิว
หมดแล้วว่ะโทษที
หิว ซื้อน้ำสิบขวด ผมจะเอาเงินไปตังรถอ่ะ เออ
เอกต้าอย่ายุ่งกับรถกู
หืม
อย่ายุ่งกับรถกูไปไกลๆปิ่นโตกูหมดแล้ว
ทำไมครับ เฮ้ยผมไม่นั่นครับ
ไม่ไปแต่งรถแล้วไง
ผมแต่งรถดีกว่าไปไป
อ้าวเฮียนึกว่ารถนี่
ไม่รถตำรวจสิ
อ๋อรถตำรวจอ่ะไปไปไป
ใช่รถนี้ผมไม่แต่งหรอก
รถคันไหนมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์
เรายศรถยนต์ครับ
เออเฮียตอนนี้ขับรถยนต์ไปก่อนเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนโดนโดนตีไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวโดนตีพวก พวกอยู่เก่าอ่ะโดนตีแน่ เออไปแต่งซะเดี๋ยวกูขับอีกคันนึงไปไอ้ขับไปคันนี้แหละเฮียเดี๋ยวเปลืองน้ำมันตังค์ยิ่งติดลบอยู่
โอเคครับ มามา โอ้น้ำมันก็อ๋อ
<laughs> ไอ้เหี้ยอันนั้นไอ้เหยื่อกูเองกูเป็นคนขาย
คุณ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 เร็วจริงๆเร็วแบบเร็วแบบเร็วมาก
ไอ้เหี้ยแม่งหักภาษีสี่เปอร์เซ็นต์ด้วยไอ้สัตว์
คือ ผมจะซื้อแบบเครื่องเทอร์โบแล้วก็เบรกพอไหม นี่พอไหมคุณว่า
เย็ดเคซื้อไปสี่ไอ้ซื้อไปยี่สิบชิ้นสี่ร้อยแปดสิบ สัตว์ ขอบคุณที่ใช้บริการยากูแตก
เอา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 
กูแตกไอ้หน้าไอ้เหี้ย เอาค่าเสียหายมาเลยครับคุณตะกรวด
ผมให้ไปแล้วเมื่อกี้เออสี่ร้อย
เอามาอันนั้นมึงซื้อเหยื่อกู
โหครับ
เอาตังค์มาดิ
ผมอยากได้แบบสีไม่เหมือนใครอ่ะ
สีสะท้อนใช่ไหมคะ
ไม่สีไม่เหมือนใครอ่ะ
อ่าสีอะไรดีคะ
สีทอนในเลือกทีละสีได้ไหมครับดูหน่อยครับ
อ่ามีสีในใจไหมคะ
อยากได้สีน้ำเงินพวกนี้ครับน้ำเงินกับสีทอง
สีน้ำเงินใช่ไหมคะ
แบบสีผมมันอะ
เนี่ยน้ำเงินเข้มสุดค่ะ
เข้มสุดแล้วครับ
ใช่เข้มสุดคืออันนี้
มีอันอันเมื่อกี้อันเมื่อกี้ครับ
อันเนี้ยเข้าเสร็จแล้วน้ำเงินอะ
เดี๋ยวมันเหมือนคนอื่นไงแล้วมันจะมั่วกันนะครับผมกลมมันมั่ว
ไอ้เคียนี่ไอ้เคียนี่ชอบแปลกแปลก
คุณคิดว่าสีไหนมันแบบไม่เหมือนใครบ้างครับต้องระดับแบบข้างบนสีน้ำเงินแล้วข้างล่างสีอะไรดี สีชมพูไหมแบบหวานแหววนะ
ไอ้เคียนั่นก็เคียเกิน
อันชมพูมีอันเดียวคืออันเนี้ยค่ะ
เออเมื่อกี้สีม่วงเหรอ
อันนี้คือสีม่วงค่ะ
อ๋อ
นี่ม่วงหนึ่ง
น้ำน้ำเงินม่วงไหมมันแบบไม่เหมือนใครใช่ไหม
อันนี้ อ่าไม่ยังไม่เคยมีใครทำอะค่ะเพราะมันไม่เข้ากัน
อ่ะ ไม่เดี๋ยวมันจะมีมึงทำคนเดียวอะกูได้รถปุ๊บกูก็ไม่ทำเหมือนกันนะ
<laughs> เอาสีที่มัน ดูแบบ คือผมไม่อยากเหมือนใครไงเข้าใจไหมนึกออกใช่ไหม
มึงชอบของแปลก
เอาเอาสีม่วงม่วงเมื่อกี้นะครับแบบจะได้แบบไม่มีใครจำผิด
มึงแม่งซื่อชิบหายเลย
อันนี้เหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออนั่นแหละให้มันไป
สีนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ว่าใครเหมือนเข้าใจไหม
เอาอะไรอีกไหมคะ
แล้วมีอะไรอีกครับที่มัน
สีควันไหมคะ
เออแต่งสีควันด้วยไป
สีควันสีควัน เอาเป็นสีชมพูใต้ท้องรถก็ได้ครับ เพราะมันไหนมันสีชมพูละ
สีควันสีควันมันเป็นสีม่วงไม่ใช่เหรอ
เอาสีม่วงสีม่วงใช่ครับใช่แต่ตังค์มันจะพอคนเดียวนั่นแหละนะ
แป๊บนะคะ
ตังค์ไม่พอมึงก็ติดลบไปสัตว์ ไม่ต้องมาขอกูกูก็ตักติดลบอยู่หมื่นกว่าๆส้นตีน
<laughs> มันติดลบได้ด้วยเหรอ ที่ผมไม่มีตังค์นี่ผมสามารถติดลบได้ไหมครับเนี่ยแบบเก็บไว้ก่อนแล้ว
เออได้ดิก็เก็บไว้บินดิเก็บบินดิ
ได้เหรอ
ม่วงนี้นะคะ
อืม ลองสีชมพูได้ไหมลองสีชมพูหน่อยลองสีชมพูหน่อยมีไหมสีชมพู
ไอ้ายมันควันมันซื้อแล้วซื้อเลยนะคะ
ซื้อแล้วมึงจ่ายไปด้วยเออ
อ๋อโอเคแล้วเหรออ๋อไม่เป็นไรเอาสีนี้สีนี้ก็ได้สีนี้ก็ได้
ใช่
กูขาหักกูไม่ไหวแล้วกูจะเลือดกระพริบแล้ว
คุณอยู่ไหนคุณคุณคุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมารับโรงพยาบาลด้วย เอามาห้าร้อย เอามาห้าร้อยนอนไม่ทันเริ่มมันกระพริบแล้วนอนไม่ทัน
เกิน เกิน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 
อ้าวมึงจะให้ไม่ให้
ไปนอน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 
มึงต้องให้กูห้าพัน
ไปคุณหมอ คุณหมอไหนหมอไหนไปคุณไปหาหมอไปหาหมอ
หมอขอเข็มหนึ่งไม่ถ้านอนไม่ทันกูแตกถ้านอนกูแตก
ไปหาหมอไปหาหมอหมอครับ
ครับผม
กูบอกว่าถ้านอนไม่ทันไอ้งั่ง
หมอครับเออแต่ครับ
หมอขอเข็มหนึ่ง
คนไหนฮะ
คุณคุณหัวร้านครับ
คนคน หมอร้านพ่อมึงเดี๋ยวมา
ลงหน่อยลงหน่อยออกออกหน่อยออกหน่อยออกหน่อยฮะออกหน่อยฮะออกหน่อยฮะ
เดี๋ยวมึงโดนกูแน่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมให้
จะจะ
ตอนนี้กูไม่เป็นตำรวจนะ
เดี๋ยวผมให้ตังค์ห้าร้อยหน้า
เก็บบินที่มันเก็บบินที่มันเก็บ
ครับผมกิฟกิฟไปเลยฮะ
ดีที่ผมนะครับ
บินที่มัน เอาบินให้มัน
ใคร
เจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่ครับ
เอ่อตกลงใครใครจะเป็นคนจ่าย
ผมใจครับ
ไอหัวฟ้า
โอฟ้าโอเค
น้ำเงินอ่ะไอ้น้ำเงินอ่ะ
ใช่ครับ
ถ้างั้นอ่าถามนิดนึงฮะจะจ่ายเป็นบิลหรือจะกิฟให้ฮะ
เออ เท่าไหร่ครับทั้งหมด
ห้าร้อยไง
อ่าห้าร้อยครับผมเอ้ยอ่าถ้าถ้าตำรวจสองร้อยห้าสิบครับ
ผมผม โอเคผมจ่ายนะครับ
จ่ายบิลไหม
ผมให้เลยก็ได้ครับ
โอเคครับผมแต่เมื่อกี้คนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ตำรวจดิคนนู้นอะ
ใช่เอาห้าร้อยเลยห้าร้อย
ครับเออ เออ
แต่ว่าคุณตำรวจถ้าคุณถ้าคุณตำรวจรับผิดชอบก็สองร้อยห้าสิบก็ได้ครับ
ใช่ผมรับผิดชอบไหมครับ
สองร้อยห้าสิบก็ได้ฮะ
โอเคครับ
ไอ้เฮียกูบอกแล้วนะไอ้สัตว์ว่าว่ามึงถ้าถอยมึงจะชนกูมึงก็ไม่ฟังกูเลย
ขอบคุณมากครับหมอขอบคุณมากครับ
โอเคครับผม
เอ้ยเดี๋ยวมึงไปไปในตอกกับกูหน่อยดิกูมีเรื่องจะคุยด้วย
ครับ
ไม่นะ
ไปในตอกซอกซอยกับกูหน่อยดิ
ในตอกเหรอไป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 
เออกูมีเรื่องจะคุยด้วย เรื่องที่หมัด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 ตีนตีนอะ
หมดคุณคุณมีครับเลือกใครเนี่ย
ฮะ
เลือกใครมา
มึงอะ
กับผมเหรอ
กูเรียกร้องค่าเสียหายห้าร้อย
ค่าเสียหายห้าร้อย
ผมผมจ่ายแล้วไงผมจ่ายไปแล้ว
กิฟมา ไม่อันนี้ค่าเสียหายทางจิตใจ
ผมผมจ่ายไปแล้วผมจ่ายไปแล้ว
ทางจิตใจอันนั้นไม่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 งั้นไม่งั้นกูฟ้องไม่งั้นกูฟ้องตำรวจอาสา
ผมจำได้ไหมผมจำได้
<laughs> ไม่งั้นไม่งั้นกูฟ้องตำรวจอาสาให้จับมึง
ก็จะกล้าเหรอคุณ
จับมึงสามสิบนาทีปรับห้าพันข้อหาทำร้ายร่างกาย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละ
ปะวะเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูโพยแป๊บนึง
คุณคุณมีคดีโชคโชนนะคุณนะคุณอย่าลืมนะ ผมไปข้อหาคุณไหมล่ะ ไอ้ผมจะข้อหาไหมล่ะ ไอ้ข้อหาคุณเลยแบบคุณก่อกวนเจ้าหน้าที่
มึงยัดข้อหากับมึงจะเป็นหมูมึงเลือกเอา
<laughs> เป็นหมู
มึงจะเป็นหมูสองชั่วโมงหรือมึงจะ ยัดข้อหาให้กู
<laughs> ไม่โหดจังวะ คุณโหดจังวะ
เอ้ยอย่ามาสองร้อยห้าสิบค่ารักษาเอ้ยตำรวจอาสาเขาชนผมอะเขาไม่จ่ายไอเนี่ยค่ารักษาให้อ่ะ
มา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 
อืม
ไอ้เขาไม่จ่ายค่าเสียหายให้
อย่ายืนขวางทางครับ
เออขวางทางคุณอะ
เข้าก็ได้ เห็น
เห็นไหมเขาข้างผมไหมเขาข้างผม
เห็นป่ะแม่ง แม่งเป็น แม่งแม่งเป็นอย่างเงี้ยกูเลยกูเลยกูเลยเกลียดไอ้เหี้ยดูเสียงแม่งขึ้นกับรุ่นพี่ดิเรื่องตีน เฮ้ยนี่ผมมีความจริงจะมาบอก
ไป ไม่ครับ
เดี๋ยวคุณดูขวาผมให้ดีนะ นี่เดินปกตินะ สามสองหนึ่ง กูกด walking style อ่ะแล้วเรียกแล้วก็เลย
จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน ไปไหน จะไปไหน
เอาถ้ายิงในรถกูฟ้อง
ยิงไม่ได้วะ
กูฟ้องอีก
<laughs> ขี้ฟ้องอย่างวะ รอกันเด้อผมหาเจอแน่นอน
<laughs> ไม่เจอหรอก
ผมเจอผมจับนะ
ไม่จับดิอ้าวกูทำอะไรผิดอ่ะ
เฮ้ยผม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 
คุณยังมียศตำรวจอีกเหรอ
ผมเจอนี่ว่ะผมเจอคุณจิ๋มว่ะ อยู่ตรงเนี้ยมามาสาธารณะเลย
อยู่ไหน
คุณพูดว่าอะไรนะ
แล้ว
ผมให้คุณพูดใหม่
<laughs> คุณจิมผมว่าคุณจิม คุณจิมคุณคุณนี่ไม่ดีนะคุณหูคุณคุณไม่ดีนะ เออ เอ้ยคุณทำไมผมไม่เห็นคุณคุณเล็งอะผมคุณยิงผมได้ไงอะ คุณใช้บั๊กเหรอ โอ้ยมึนมึนมึน ผมตาย
ไอ้เหี้ยตัวย้อยเลยอ่ะ
ตายเลย
งอแขนเข้าที่หัวนะครับโดนยาสลบสองเข็มเนาะ เอ้ยเข็มหนึ่งเนาะ
ผมจะยิงยิงไม่ได้คุณตีผมจะแบบผมยิงไม่ได้อ่ะ
<laughs>
โอ้
ไปละบ๊ายบาย
ยโอ้ย
โอ้ยเจ็บไปถึงหัวใจ
โอ้ย
แต่คุณเนี่ยทิ้งผมเอง
โอ้ย
ไอ้เฟชชี่
ผม
เทศที่ไม่มีอะไรดีเลย
ผมผมไม่ได้ทิ้งคุณ คุณคิดไปเอง
คุณกล้าพูดว่าไม่ทิ้งผมอีกเหรอ
นี่ไงผมกลับมาคุณแล้ว
ฮะ
ผมกลับมาคุณแล้ว
แล้วคุณก็ไปอยู่ดี
ผมไม่ไปผมกลับมาแล้ว
คุณก็ไปอยู่ดี
ยกโทษให้ผมนะผมผมขึ้นผมยอมแล้ว
ดื้อ ผมไปแล้วบ๊ายบาย
เอาคุณอย่าทิ้งผมดิ
ก็เรียกหมอสิ
คุณเบลโทรผมมาคุณโทรคุณเบลหน่อยว่าผมกำลัง
ผมบอกว่าคุณคุณเอ่อโดนอุ้มเอ้ยผมจะบอกว่าคุณจบโลแล้วละกันนะ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ผมยังอยู่อีกนานคุณ
จะบอกไอ้เบลอย่างนี้ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้เหรอ ไม่ผมไม่ผมผมจะบอกมันไงผมจะแกล้งมันไง
ใครอะ
จะบอกมันว่า
แกงเบลอ่ะคุณเบลอ่ะ
เออเดี๋ยวบอกไอ้เบลก่อนว่า
เราคิดจริงอะ แล้วหมอไปไหนเนี่ย
เบล เออมึงมาเจรจากับเอ็กต้าดิ มันจะกระโดดตึกเนี่ยมันจะจบโลแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ได้ อยู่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 โรงพยาบาลเนี่ย โรงพยาบาลน่ะไอไอ <laughs> มันอยู่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอตรงตึกฮออ่ะตึกฮออะ เอ้ยมันเออ
คุณแล้วคุณดักยิงนะคุณดักยิงเทเซอร์เลย
บอกให้หมออุ้มมันขึ้นไปมันบอกว่ามันจะฮอหมอฮอหมอขับอะดิ
<laughs>
ไม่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 มันมันมันจบโลมันจะจบโลจริงๆมันบอกว่ามันจะกระโดดตึกกันเนี่ยเร็วๆไอ้เหี้ย
ได้ยินเสียงถึงเลย มีหมอไหมเนี่ยหมอห้าคนนะหมออะไรเนี่ย
มันแตกอยู่ เออมันบอกว่าให้หมอชุบมันแล้วก็จะมาแล้วมันก็จะจบโลเลยมันบอกอย่างเงี้ย
โคตรปั่นเลยนะเนี่ย
เร็วๆมึงมาดิเร็วๆ
โคตรปั่นอะ
มึงไปโกงตังค์มันเหรอ
เอ้ยคุณรู้ได้ไงว่าโกงตังค์วะรู้ได้ไง
<laughs>
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าโกงตังค์วะ
มึงมาเร็วๆ
เขาโกงตังค์ผมจริงนะเว้ย
ใช่เหรอมันโกงตังค์คุณเหรอ
โกงจริงคุณ คุณรู้ได้ไงวะ หมอดูปะเนี่ย
เชี่ยมันโดดไปแล้วอ่ะ จริง หวีควายเอ้ยมึงไม่รักเพื่อนเลยวะ เนาะเอ็กต้าเนาะมันมันไม่รักเพื่อนเลยเนาะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมบอก เดี๋ยวผมบอกหมอให้ว่าไม่ต้องนอนแล้วกันผมไปละบ๊ายบาย
คุณ
เออ
จะทำอย่างนี้
เออ เฮ้ยเนี่ยแหละเนี่ยแหละคุณจิมที่ผมชุดคุณที่ผมคิดถึงมากเลย
ใครมาวะ ใครมาวะไม่เห็นใครเลยอ่ะ ไม่เห็นใครเลย
เอ้ยหลอกผมมาจับปะเนี่ยเอ็กต้า
ไม่มีอยู่ไหนอะกูหาไม่เจอเนี่ย
โอ้ย
เอาไม่เห็นเหรอ
หมอครับผมไม่นอนได้ไหมครับ
ไม่ได้ต้องนอน
โอ้ยผมนอนเต็มอิ่มแล้วครับ นะ ผมนอนไม่หลับแล้วอ่ะ
ไม่ได้ต้องนอน
โอ้คุณหมอนะนิดหน่อยนะ
ไม่ได้โดนด่า
เมื่อใครรู้นะรู้สองคนพอโอเคไหมสองคนสองคน
ไม่ได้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 
คุณหมอ แบบ
สามร้อยเอ้ยร้อยห้าสิบครับ
ห้าสิบ โอ้โหผมไม่สองร้อยนะผมไม่นอนได้ไหมแค่สามร้อยเลย
อืมไม่ได้
<laughs> โอเคครับ ส่งบิลมาเลยครับ เอาผมผมนอนนะแต่ผมไม่เอายาสลบได้ไหม
ได้
โอเคครับอย่างนี้ได้นะครับ
งั้น แสดงบัตรประชาชนหน่อยครับใส่ใส่บิน
ผมผมชูไม่ได้ไหมหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่ง ได้ครับ
โอเคครับเรียบร้อยครับนอนเลยครับผม
ขอบคุณครับ โอ้ย หน้าผมดูเศร้านะ ฮันแน่
ก็จะไปสอนอเนี่ยไปไหมเนี่ย
ไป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  เอา
ไอ้เหี้ยหลุดเฉย
เอา โอ้โหแต่เหมือนโคตรแรงเลยดูดิ เคยล้มแบบพื้นแตกเลย
<laughs> มึงอย่าเล่นเล่นมุกกูนะ
ไม่ได้มุกครับผมพูดจริงนะดูดิ พื้นแตกเลย โอ้จักรยานนี้ผมแบบ
จักรยานจักรยานกูเร็ว
กดเอ่อ โอ ซี กดกดนี้นะครับกด กดขับล็อกอะ
ล็อกมันควบคุมความเร็วมึงจะให้กดยังไงอ่ะ
อ่า ใช่ใช่พอกดปุ๊บมันก็จะเหมือนแบบปั่นเร็วขึ้น
กูต้องกดสองครั้ง
ใช่กดสองครั้งเร็วขึ้นแล้วก็มันเหมือนเดิม
แต่ถ้าเจ็บอ่ะ ได้ ไปไอ้ต้ามาเล่นกันเถอะ
ไปครับ
มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ
<laughs> แล้วคุณเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจิมหาผมนะก็เดี๋ยวคุณเบลแอบ
ไม่เอาคุณเล่นกันเถอะ
เฮ้ยคุณต้องเล่นดิคุณ
แม่งเล่นอย่างเด็กอ่ะ
<laughs>
ต้องใช้รถด้วยในเมืองอ่ะหลังประเทศเลย
มันว่างมากเลยมันไม่ใครมันไม่มีใครนั่นเลยอ่ะไม่มีใครแบบ
เอ้ยโทษครับพี่
ไม่มีใครทำเคสเลยอ่ะโอ๊ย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 
ก็แม่งมีอาสากันไงมันบานแบะแล้วเนี่ย
ใช่มันมีแต่อาสามันไม่แบบโอ๊ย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 คุณตีผมหักหักขาหัก
อย่าไม่งั้นพี่จีคอมแบทสตอริง คอมแบทสตอริง
อุ้ยตัวตัวได้ไงตัวได้ไงอุ้ยตัวได้ไงตัวได้ไง โอ้โอ้โอ้
ถ้ามึงเข้าไปรักษามึงกับพีจี
เฮ้ยคุณอะไรเนี่ย โอ้โหเกินเกินผมหักหักแล้วคุณเดี๋ยวผมตาย
จุกอะ ไอสัตว์ไม่งั้นเอาถ้ามึง
อยู่ไปเลยอยู่ไปนั่นไปเลย
ถ้ามึงอย่างนี้เอาอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ
ผมจะตายแล้ว
คอมแบทสตอริง
ผมจะตายแล้ว
มึงกดให้กูก่อนถ้าถ้าถ้าหลังประเทศลีกูออกไม่ได้นะ ถ้าพากูออกไปก่อน
ผมผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาบอกผมผมมาเอาไม่ดีกว่าผมเข้าใหม่ผมเข้าใหม่ คุณถ้าคุณไม่หยุดผมต้องยิงคุณแล้วนะ
เออกูจะออกไปมึงปล่อย ถ้ามึงไม่ปล่อยกูเอาจริงแล้วนะ ไม่มีเคอร์ฟิวยิงไม่ได้ไม่ไม่มีเหตุจำเป็นยิงไม่ได้พูดก่อนไม่ไม่ถ้าโดนทำร้ายยิงไม่ได้ต้องมีเคอร์ฟิว
ไม่เคอร์ฟิวยิงไม่ได้ไม่มีเหตุจำเป็นยิงไม่ได้พูดก่อนไม่ถ้าโดนทำร้ายยิงไม่ได้ต้องมีเคอร์ฟิว
อ่ะ อ่ะ ไป ชิปจีก็ผิด ใช้ taser โดยไม่มีเหตุจำเป็นก็ผิดนะ
ไม่ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดคุณทำร้ายร่างกายผม
ผิด ถ้าถึงมึงจับกูอีกหนึ่งนาทีก็ปลดแล้ว
มาดี มาดี มา เออ เออไม่โดนเฉยเลย เรียบร้อย
ฮ่าฮ่าวายวายมีปืนก็สู้ไม่ได้
สำหรับวันนี้เอาไว้เป็นแค่นี้ก่อนนะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม ถ้าใครอยากให้ผมทำอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาเลย สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับผม บ๊ายบาย